สบายดีเพิ่งอก้อยสบายดีลาดสนนแนวสบายดีน่อยชื่อเออวันนี้เขามีข่าวหายมาบอกทุกคนเนาะ <c oughs> เขาจะเอาสองสองหมื่นซับนี่ไปให้อ้ายเนะาะจังหวาเพิ่นไปเหตุงานอยู่กุกเทพบกรลาลปี <c oughs> เออมาใ <c oughs> นในช่วงโควิดผมมียังเฮ็ด <c oughs> เขาจะเอาสองตัวนี้เ,เพิ่นดำเนินการต่อ เซว่าสองนี่เขาก็บปลาดหินเนาะเพราะว่าเขาเหินแต่สองใหญ่เขาจะเอาสองตัวนี้ให้เพื่อนไปเหินหินย่งกับหินนะถ่ายคลิปลงให้ทุกคนเบิึงเขาแหละเออผักเนี่ยผักตู้แน่นี่นะหม่อมถนัดแดกผักเนี่ยผักตัวไหนเ่าชื่อยูทูบหลานชแนลซิเบียนซื่อไอ้เพื่อนไม่เนาะส่งนี่ก็เออคนติดตามก็สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนเลยได้จากได้สิถ่ายคลิปยังกับเมื่อนี่ กินอาดับแหลบอสช่วยจุให้พี่น้องกินมเมล็ดนี่ชอยจุชอยจุเออชอยจุละเอียดยังต่อไปจักยังโบหูอยู่บอสมีโปรแกรมยังอีกต่อไปยังโบหูคือลักเบียร์ละบาทนี่คือซิบแมนแลยตเอาสิเอาสองนี่ให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวียกเห็ุงานถ้ำเนาะหาเวียกยากอยู่ประเทศลาวเออเห็นอันพวกไอ้น้องเหาเห็นยูทูบหลายคนเนาะ เขากับยาเฮ็ดลอกเบิงเออให้เพู่เถ็ดกับอาจารย์ออดสองคนอาจารย์ออดมาพี่หนะมาพี่บัดรมาสบายดีเบิงเ <ไป S 1> จ้าอันนี้ให้ไหมจ,จะเอาสองชอง่องเงินทับเอาไปให้เพิร์ลเลยกันให้เพิ่์ลไปเห็ดต้ตตหนอปะไว้ะซือ้อหนะปะไว้กับบ่มีพายันบ่มีพายเหดคลิปลงเนอปะคลิปนี่ไว้ตั้งแต่ดุดดุเลย แต่อยู่ปักซี่ยังบ้เท็กคลิปลงจักเถื่อเมื่อเช้าเสีเอาสองนายเพิ่นกับมาฝากเนื้อฝากตัวเพิ่นเลยเนาะเพิ่นซื้อซื้อลินซื้อลินซื้อลาดซื้อแท้ซื้อแท้แก้วมังกรไทยดวงลาเอ๊ะคายน้ำมันหลานสแนวคลายอันขายน้ำมันมาลายฝาลาปี่ไปทำงานมาอยู่นีลายฝาหลายอยู่ใช้เปรี้ยังอยู่รามคำแหงประเทศไทยเนาะอยู่รามคำแหงทุกคนย้อนว่าโควิด แม่ก็คือบอกเอาคอนดอกมาปิอีกแม่โควิดก็เลยว่านี่แหละพอผ่าไซกับซันดี้เนาะเซียรซันดี้กับผ่าไซไปออกคลิปกับเพิ่นเออห้พี่นั่งเลยเฮกินนะนะห้ชุบ่ลแหละ เออไทยชีวิตประจำวันเุฟเฟินนั่นแหละว่าเห็นยังเห็นยังนัเนี่ยเอากาแฟกอันเอฟซีอากอยทุกคนเนาะให้ฝากเลยเอฟซีอากอยทุกคนเลยเออฝากกนไหลคนซับซั่ยเอฟเฟินนั่นแหละเห็นไหมแรกของอากอยบอม่อนพอม่เดียวกันได้เอ้ยพ่อแม่เดียวกันพ่อแม่เดียวกันเออพ่อแม่เดียวกันพ่อแม่เด้อ่่แมนพราะว่ะไปคือต่างกันะลยแต่มันต่างกันอ่ายเ่่าแล้วเนาะเออจักปีแล้วตอนนี้ อโยประมาณ34หรือ35นี่แหลาน่ะป้เออฟัง่งเพิ่นเว้าผิดเนี่กับขอโทษข้อเอาไผ่แล้วคนน่าก็เฮียนเฮ็ดใหม่ไนะแมนแมนบอวกว่าเฮาปะไว้จซื่อกัผู้ดีเสียเวลานะส่องมันกับชอ่องหมื่นทับมันบ่แม่นขี้ไก่ไดแ้แมนแมนเออขี้ไก่ตัวเป็นเกาะนถูกปะเออบ่แม่นขี้เป็ดขี้ไก่ได้นี่ยนี่แหละขี้ม้าหลุ่นๆ <laughs> นี่แหละได้จันทร์ออดสบายดีผู้ปีนไปเบิ่งครับ สวัสดีจัดทรัพสวัสดีเออนี่แหละต้นตะลกแหลนี่ยจัดทรัพยกระหมอมธนัดแดงอืมนี่นี่ก็ะไอ้กุ๊กอันนี้ไอ้กั้งกั้งป้าอันนี้แหงบุคือไฟเบิรงกไหมว่าหลานบุคือมันบอกบุคือโอเคคนสุรินนี่เห็นบอกคนอันนี้ก็ไปอยู่สุรินทร์มีแต่คนไทยเพื่อนคอยคนเดียวคนลาวไเิมชุลาเดือนละเท่าไหร่นี่ว่าออกกันเบิร์กเดือนละสองเซนให้มัน เราเรื่องอลไรมี่ใช่มี่ยูบอคนเบิ่งบ่มีก็่ยาเห็นไปเลยเลยเออเนี่ยตัดต่อเป็นเลยยังในตัดต่อกันยังบุษันเป็นตัดต่อกันยังบ่ทันเป็นยังไงบ่ทันเป็นเมื่สีมาเฮียนสอบถามยูทูปน้ำหนองนี่แหละคอยสบายดีเออโมนีิะได้์สีมาเฮ็ดนยังโมนี่ถอดขนมเออเ็ดขนมช่างถอดเอาไปไหนเมื เออนี่เนาะทุกคนถ้าชิโอ้สองค้เลยเช็ดขนมยังนี่ฮะมาดีแก้มังกรแฟมิลี่ตินี่ฮะแก้มังกรแฟมิลี่เออนี่เดชเดชฝาไสทอดทะเลเช็ดยั่งนี่ฮะเห็ดขนมขนมชิทอดเนี้ยนี่ฮะทอดก๋วยทอดก๋วยเออกล้วยทอดกล้วยทอดเอออันนี้เซฟเลยนี่เซพี่เซฟสองคนป้า บมเมนส่งบาเท้าเลยสาวซีแน่ในใดใส่แป้งชิดถอดกุ้ยทอดขนมขนมดาษนี่เลยทุกคนขันแหลกก็คือใส่หนักอันนี้ก็คือบ้านหน้ามังมีเมืองพลานไส้แข้งสวัรค์เขตจะเด้กับปัญญาด้ไหมเ้าะฮันลินด้วยกินเป็นกินกปนง มันอีสิสียังภาคอีสิทธิ์ังบอกไหมขนมดัดอะไรยังอีกแล้วก็ืินทอดบอกมาก่อนมันนี่จะมาถอดก้วยซุปซุปแป้งทอดอะไรบอกดูก้วยก้วยซุปแป้งทอดก้วยก้วยซุปแป้งทอดก้วยซุปแป้งทอด กับส้มะพี่ส้มน้ำใช่หมน้กเงี้ย้ม้มแปะกับน้ำให้เขาคนให้เขากันคนให้เขากันให้ชัดดีเลยเห็ดให้จะไต่อมาเถอะมาถอดเลยเห็ดจะไต่อถอดถอดแล้วกินถอดสุกแล้วเลยเห็จะไ้ นอะไะทุกคนจอยสิเอากล้วยลงแล้วก็ทอดเป็นขนมถ้าเบิ่งตอนทอดเด้อหลังจากที่เฮาอันเฮ็ดกล้วยซุปแป้งทอดแล้วเนาะเฮาก็สิเอาลงหม้อบัดนี้มาเบิ่งกันว่ามันสิแซ่บขนาดไหนพี่น้องเอ้ยเซฟเซฟนี่เซฟเซฟก็คือแม่บ้านแม่เลื่อนคอยเองเนาะอ่าอ่า คอมเมนตาีได้นมันสีแสบอยบอพี่น้องเอ้ยเห็ดคั้างแรกได้่ครั้งแหกแคปถ่ายคลิปั้งแรกอีสายข้งแหกเห็ดข้งแหกอต่าิวอ่ามันคือติดเยมันติดเนี่ยนะมันแมนบ่แป่งถอดอันนี้มดแมนแป้งอันนี้ ได้แล้วบัดเนี่ยเกมโอเวอร์แล้วคลิปกูบัดเนี่ยเฮี๋ยผมเป็นยังเห็ดไปรนแล้วนะเห็ดกูเป็นเดี๋กันยาอ้าอ่าอ้าครอยเป็นครอยไปคนเท่าไหสิเป็นแต่ทอกพอทอกแม่เนาะสู้สู้สู้จะได้ไปปัญญานี่ไม่ส่งเจ้าได้ให้เด้อนะส่งจ้าเองพัด ลองเจ้าไปเบาดูเอ้าไปเาดูฮะัไม่ยากรเนันวมีเงปันเอป่นา้ออันนี้คือจานที่หนึ่งนอกทา่เราถอดและมันเป็นคลิปยังยังโมโหไปหน่อยมึงเฮ้บมึงเนอะใหม่กินมึงดูแสบเรยคม ให้เจได้ซิมซิป um> ซันด <hum ี้อะไรไหมบอกโอนแล้วมัไม่ไม yeah, ่บอหมเอาแล้วพายเป็นคนถอดบอกบอกพายเป็นคนถอดบอกแม่แม่เป็นคนถอดเลี้ยงคนใหม่อดี้เป็นซิปนี่แหละทุกคนเออเปิร์กายลองเฮ็ดเห็ดใ่เนาะลองถ่ายคลิปลงสองบาทหนึ่ง คลิปแรกนะคลิปแรกของเดือนพอดีเลยแล้วเดือนนี้เดือนนี้ห้าก็เริ่มต้นนะทุกคนผู้ดำเับจอยไปซีเข่านะทุกคนยังใส่รถไทยคือเก่าเด้อทางนี้เด้อใส่ไทยหน้าใส่หนึ่งเข่าอะไรใส่อันใส่ใส่ไทยหน้าใส่คุเข่าวมาได้สติมาตัวมานังมิ่งกินดอกพี่น้องเอ้ยกินเบิ่งดูนางทอดกล้วยใส่ใบเตย ถอดกุ้งใส่นังห้องเฮ้ยมีแต่บะหมี่อย่างเดียวนังห้องถอดกุ้งใส่นังห้องใบเตยแมนวบิ้อฉนใหม่ไผ่มันแห้งพูดเป็นจากไดนางแมนแห่งอะไรคูลเบิ้งฉันดิอร่อยอร่อยบอสอร่อยมากเลยว่า้อชุบบเห็ดไผ่แห้งพวกี้นี่ฮะเนาะ ปลาตัวเบ่งทากินอะ้วนี่นอ้านอย่อหว่นดีบอปวนนี้เอาไปดูละลองซิบุก่อนทำไม่เย็นก่อนนะบ่าจนใหม่ตัวนี้หั่นไผแห้งนี่บอกแล้วเราเคยถอดเนาะเห็ดขังแหลก mình ăn cái khăng mất Học kiên vâng à rồi <laughs> à rồi <lôi. cười> à, biết quần nhỉ à, sờ đê đê à, sờ đê đê à tay tay nha xem có xem đúng không nhọc bộ ổn วัวอมกระัแดกินอย่างเดียวบูดใหม่เอ็ดอืดอตัวดูดูตาคือน้ำลายอาจารย์อ่อนลยสี่คือน้ำลาย เจ้าบ่านในานในรถเจือกเบิ้งรถเจือกเบิ้งหัวโอ้จะลิงลายบนหัวเบิ้งในหัวีนเบิ้งหยุดิผูเออรถคนเจือกในว้านเนี่ยทุกคนฉันได้เกือบเ็นนาพอเลย ยาจะเพิ่มจะไปใส่เพิ่มเลยอ่างไปลงแกะรวงเอาเนเนาะวิธีถอดกล้วยเนาะมอที่สามเนาะมอที่สามหลังจากกีในไฟแห้งหลังจากอันจานแหลกนะฮะถอดมันใหม่เกินไปมันในเข่าหูแล้วเนาะเข่าหูแล้วว่าวิธีถอดมันเป็นแบบไรตอบปั๊บไฟเนาะไฟอ่อนอ่อนไฟแห้งอันกล้วยก็จะไหม หมองปลาตบไทยใหม่หมอปลาเปลี่ยนใหม่แลยหมอมถนัดเด็กไก่สิสุกแล้วไก่สิได้กินแล้วสเต๊ะกระปาสายสิได้กินพี่มายืดเลยพี่ลูกสเต๊ะว่านจะได้กินกี่นี่แสบบอกหรือเป็นอะไรวอาความจริงโมเสเป็นจากใดวานบอกวานมันเป็นจากใดอร่อยอร่อยมันมันเป็นยังมันคมต้นแค่มันคมนะ เจอเนเดย์บอกินมาไม่แดกแล้วันเดย์วะมาก็ไม่แดกแล้วใครจะกินก็กินเถอะันเดย์คนเดียวไม่กินโมเดยไม่อร่อยบเอสิบนาทีกพอและวตนาทีเพมลีก็เห็ดตืนต็ดอินทโ่เป็นให้เขาพดเลยเห็ดไหนให้เขาเห็ดอินโทรให้

เป็นใจได้ดิกินเบิงบ่งดูมันห่อนก็กินผู้โป่งไปต่อถีมนางเอ้ยอย่าโป่งไปมันเปืองฮะมันห่อนมันห่อนอย่าพับก่นอนแล้วแล้ววันนี้มอปาลาเอ้ย<อ>มอมถนัดแดกมอมถนัดแดกนาใครข่าย,ายตัวตัวอีหุ่นคือเนาะ <c oughs> กินเบิ่งเป็นจังได้ฉันเดิ แซะบ่ยังยังไ่ได้กินแซะบอกต่อาซส์สิบมึงดูต่อไส์เด้แฟมิลี่แชนแนลแก้วมังกรแฟมิลี่เด้อซื้อสองใหม่สองใหม่สองใหม่ผักแม่ผักด้วยเอ้พี่เ้าเอ้เอ้ยอ่าเดี๋ยวหัว่าการทำยูทูบแต่มันเป็นอะไรนะไปขายน้ำมันเบิรนปีก็ได้กลับมาบ้านคือเก่าเห็นบ่ ไปสีดาฮาร์พี่บ่มีเงินมาจักบาทเลยพี่น้องเออโควิดกระเทิดโอ้ยไปใช้กับบ่ได้อยู่บ้านก็อยู่ซื่อก็เลยเอาส่งให้ก็เลยขอส่อง YouTube จากน้องอก้อยมาเป็นของเจ้าของเองเนาะเออยู่บ้านชื้อจะล่นหลงอยู่บ้านชื้อจะล่นหลงเอากินได้ไหมฮะหล่นล่นหล่นหล่นหล่นมันหอนไหงเสบบ่อยญ่ เสบมัไม่เท่าเสบวานเสบวานปลาเสบวานกับกินหลายๆน้ไมเห็นวานแซ่บอืมก็เทามักวานเนาะก็ใส่น้ำตาลใช่น้ำตาลน้ำน้ำตาลจกคลิปอืมอ่าอ่าล่าคลิปน่ามันดุ่นเลยอันนี้คลิปเปิดโตู้เอาคล่าอีละเขาเน็ตเขาจบคลิปเพียงเท่านี้กดไลค์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ่อง ปาไชยก็ได้บ๊ายบายปาไชยบอกลาบ้าปิดชิปตัวไรตัวเจขอบคุณครับ